Kondosan.
กาลครั้งหนึ่ง แพะนักประดิษฐ์กำลังทำการทดลองสำคัญอยู่ เธอระมัดระวังมาก
ถ้าฉันเทน้ำเกลือลงไปหนึ่งหยด หยุย
การทดลองไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ในวันนั้นหมาป่ากำลังแอบมองแพะนักประดิษฐ์อยู่ มันมีความสุขที่เห็นการทดลองของเธอไม่สำเร็จ
ถ้าฉันทำการระเบิดแบบเดียวกันที่ทะเลสาบได้ ฉันต้องจับปลาได้มากแน่ๆ <laughs>
หมาป่าเข้าไปในห้องทดลองของแพะ
วันนี้อากาศดีมากเลยนะ เธอไม่อยากไปทำการทดลองข้างทะเลสาบบ้างเหรอ
แพะนักประดิษฐ์ชอบความคิดนี้มาก
ฮะ
เธอคิดว่าได้ออกไปก็คงดี
ฮะ อืม
ลูกแพะน้อยหยิบหลอดทดลอง และหมาป่าก็หยิบเกลือกับพริกไทย มันตรงไปที่ทะเลสาบ
เราทำบาร์บีคิวกันได้นะ
อืม
เราใส่เกลือสักนิดพริกไทยหน่อยหนึ่งโอ้น่าอร่อย <laughs>
เมื่อไปถึงที่ทะเลสาบ แพะนักประดิษฐ์ทำการทดลองอีกครั้ง
อืม น้ำในนี้ควรจะใสเมื่อฉันเทสารลงไปแต่มันยังไม่ได้ผลน่ะ
อย่ายอมแพ้เทไปเรื่อยๆให้ตายฉันเริ่มหิวแล้ว
แพะนักประดิษฐ์ไปที่ทะเลสาบพร้อมหลอดทดลองและทิ้งหมาป่าไว้ข้างหลัง
ฮะ
เธอเทส่วนผสมและเทเพิ่มขึ้น
เอ้ยไม่มีอะไรเลยเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ชโย มันได้ผล ฉันต้องเทมันในน้ำสะอาดไม่ใช่น้ำเกลือ เย้ฮู ฉันต้องกลับไปที่ห้องทดลองแล้วล่ะ
หมาป่าโมโหมาก มันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น มันเลยลงไปในทะเลสาบ ยังคงถือขวดเกลือไว้ในมือ
ไม่เห็นจะเข้าใจเลย เออทำไมก่อนหน้านี้มันไม่ได้ผลล่ะฮะเอ้ย
Kondosan.
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ อาณาจักรอันไกลโพ้น มีพระราชินีผู้งดงาม และพระราชาผู้แสนสง่าปกครองอยู่ พระราชินีไม่เพียงงดงามแค่รูปลักษณ์เท่านั้น แต่ยังงดงามที่จิตใจอีกด้วย ประชาชนรักพระองค์อย่างสุดซึ้ง พระราชินีมักจะช่วยเหลือผู้คน และอยากให้ประเทศของตนมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ตลอด พระราชินีปรารถนาที่จะมีธิดาอยู่เสมอ อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่นั่งปักผ้าอยู่ริมหน้าต่าง พระองค์ก็ฝันถึงธิดาในอนาคต ด้วยพระองค์อยู่ในภวังค์จึงปักเข็มไปที่นิ้วโดยไม่ได้ตั้งใจ เลือดจากนิ้วของพระองค์หยดลงบนผ้าสีขาวที่กำลังปัก ในขณะนั้นก็มีดาวพุ่งผ่านฟากฟ้า พระองค์จึงตั้งจิตอธิษฐาน
พระผู้เป็นเจ้าโปรดส่งธิดาน้อยมาให้ลูกเถิด ขอให้เธอจงงดงามซะจนทุกคนชื่นชมเธอ ขอให้เธอมีแก้มสีชมพู ผมดำขลับเหมือนลูก ริมฝีปากของเธอเป็นสีแดงดังเลือดหยดนี้ ในดวงตาของเธอสดใสดังเพชร และผิวของเธอขาวเหมือนกับผ้าผืนนี้ ขอให้กลิ่นกายของเธอเหมือนดอกไม้ในสวนของลูก ขอให้ฟันของเธอขาวเหมือนไข่มุกที่คอของลูก
หลังจากนั้นไม่นานคำขอก็เป็นจริง จึงได้แบ่งปันข่าวดีกับพระราชาว่าพวกเขาจะมีลูกกันแล้ว
ราชินีของเรา เจ้าประสงค์สิ่งใด เราจะให้ของขวัญที่วิเศษที่สุดแก่เจ้า
สุขภาพของหม่อมฉันไม่ดีเท่าที่เคย สิ่งที่จะขอจากท่านคือการปกป้องลูกของเราจากสิ่งชั่วร้าย โปรดสัญญากับหม่อมฉัน ว่าท่านจะปกป้องเธอ หม่อมฉันไม่ต้องการสิ่งใดอีกแล้ว
เมื่อกาลเวลาผ่านไป พระราชินีได้ให้กำเนิดธิดาน้อยแสนสวยอย่างที่พระองค์ปรารถนา ธิดาของพระองค์มีผมสีดำ ริมฝีปากสีแดง ดวงตาสดใส ผิวขาวราวกับหิมะ และมีกลิ่นเหมือนดอกไม้ พวกเขาจึงตั้งชื่อเธอว่าสโนไวท์เพราะความขาวของผิวของธิดาน้อยนั่นเอง หลังจากนั้นไม่นานสุขภาพของพระราชินีก็ทรุดหนักจนสิ้นพระชนม์ พระราชาหนุ่มผู้นี้ก็โศกเศร้าเป็นอย่างมาก ในขณะที่โศกเศร้ากับภรรยาที่รักนั้น เขาก็ตั้งใจเลี้ยงสโนไวท์ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อสโนไวท์อายุครบ5 ขวบ พระราชาก็จัดงานเลี้ยงขนาดใหญ่ขึ้นที่วัง เพื่อฉลองวันเกิดของธิดาน้อย และจะเลือกพระราชินีคนใหม่ด้วย ณงานเลี้ยง หญิงงามที่มีพลังเวทมนต์ได้ปรากฏตัวขึ้น เธอใช้พลังนี้เพื่อเต้นรำกับพระราชา และร่ายมนต์ใส่จนได้แต่งงานกับเขา และกลายเป็นพระราชินี แม่เลี้ยงของสโนไวท์เป็นหญิงที่งดงามมาก แต่เธอก็ทะนงตัว โหดร้าย และชั่วร้าย ตั้งแต่วันแรกที่เธอมาถึงวัง เธอก็ดูถูกสโนไวท์ทันที เธอเห็นสโนไวท์เป็นคู่ต่อสู้ของเธอ นอกจากนี้ ราชินียังมีกระจกวิเศษอีกด้วย เธอปรึกษากระจกเกี่ยวกับอนาคตเสมอ และมักจะถามว่า
กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
ราชินีที่รักท่านสิคือผู้ที่งามเลิศในปัตตภีนี้
อ๋อ
และเมื่อเวลาผ่านไป สโนไวท์กลายเป็นเด็กสาวที่งดงามมาก ไม่มีผู้ใดที่จะสามารถละสายตาไปจากเธอได้เลย ขณะที่เธอเดินเล่นในสวนของพระราชวัง ลมที่พัดผ่านจะทำให้กลิ่นหอมดอกไม้จากผมของเธอกระจายไปทั่ว นกและผีเสื้อจะติดตามเธอไปรอบๆเสมอ ยามเธอร้องเพลง เสียงของเธอก็จะไพเราะดังเสียงสวรรค์ นกในสวนจะพากันเงียบและฟังเธอ วันหนึ่ง ราชินีถามกระจกว่า
กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
ราชินีของข้าท่านงดงามมาก แต่หญิงที่งามที่สุดในปฐพีก็คือสโนไวท์
ราชินีผู้ริษยาและโหดร้ายโกรธมากจนขว้างขวดในมือใส่กระจกวิเศษ
เอ้ย ได้ยังไงเป็นไปได้ยังไงกันไม่มีใครสวยเกินกว่าข้าไปเรียกองค์หญิงมาเดี๋ยวนี้เลย
ในขณะเดียวกัน เธอขังพระราชาไว้ในคุกใต้ดินของวัง และบอกทุกคนว่าเขาไม่ได้ทำงานเพื่อประชาชนของเขา เธอยังเรียกนายพรานประจำวังมา และออกคำสั่งอย่างเข้มงวดแก่เขา
ข้าต้องการให้เจ้าฆ่าสโนไวท์และนำหัวใจของนางมาให้ข้าเป็นหลักฐาน
สโนไวท์ผู้ซึ่งไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองเข้ามาพบกับราชินีแม่มด
สโนไวท์เอ๋ย เจ้าไม่ได้ออกไปข้างนอกมาหลายวัน คงเบื่อภายในปราสาทนี้เป็นแน่ ข้าอยากให้เจ้าเอาสตรอเบอรี่จากในป่ามาให้ข้าหน่อย เจ้าจะได้ไปรับอากาศบริสุทธิ์ยังไงล่ะ เจ้าจะมีความสุขไม่ต้องกังวล ข้าจะส่งนายพรานที่ไว้ใจได้ไปกับเจ้าด้วย
ในขณะที่เจ้าหญิงกับนายพรานเข้าไปในป่าลึกเพื่อเก็บสตรอเบอรี่ นายพรานที่น่าสงสารนั้นเศร้าใจมาก
ข้าจะทำร้ายคนที่มีจิตใจดีและงดงามเช่นนี้ได้ยังไงกัน มันต้องมีวิธีอื่นสิ
นายพรานไม่สามารถลงมือฆ่าเธอได้ พวกเขานั่งใต้ต้นไม้ และเขาก็บอกเธอเกี่ยวกับแผนการชั่วร้ายของราชินี
องค์หญิงของข้าโปรดหนีไปให้ไกลเถิด หากราชินีรู้ว่าข้าทำอะไรลงไปน่าจะฆ่าเราทั้งคู่
เขารีบไปล่าสัตว์ทันทีและนำหัวใจของมันไปให้ราชินี อือหือ อ๋อ <laughs> เจ้าหญิงอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนั้นทั้งคืน เธอรู้สึกกลัวมาก ในตอนเช้าเธอก็ออกเดินทาง หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็มาถึงบ้านหลังเล็กหลังหนึ่ง จึงเข้าไปข้างใน อ๋อ เธอมองไปรอบๆด้วยความประหลาดใจ
ว้าว
ที่นี่ที่ไหนกันนะ ของทุกอย่างเล็กไปหมดเลย มีอย่างละ7ทุกอย่างเลยงั้นเหรอ เก้าอี้ตัวเล็ก7ตัว ช้อนส้อม7คู่
เพราะว่าเธอหิวมาก เธอจึงทำซุปด้วยส่วนผสมที่เธอพบในบ้านหลังนี้ เธอกินและขึ้นไปชั้นบน แล้วเธอก็หลับไปบนเตียงเล็กๆ เตียงหนึ่ง ตกค่ำเจ้าของบ้านที่กลับมาจากเมืองแร่นั้น จริงๆ แล้วเป็นคนแคระทั้งเจ็ดชื่อของพวกเขาก็คือด็อก โดบี้ แฮปปี้ กรัมปี้ สนิซี่ แบชฟู และสลิปปี้
เฮ้ย กลิ่นอะไรเนี่ย กลิ่นยากระซุปอร่อยอร่อยเลยล่ะ
อืม โอ้ อืมอืมอืม เหมือนมีคนเข้ามาในบ้านเลย
มาดูสิมีผู้หญิงนอนอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
ความชุลมุนปลุกให้สโนไวท์ตื่นขึ้นมา เธอหวาดกลัวไม่เห็นพวกเขาในตอนแรก จากนั้นเธอจึงบอกทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอ
ฉันชื่อว่าสโนไวท์ฉันไม่ได้มีเจตนาร้าย ฉันไม่มีที่ไปแล้ว ฉันถึงได้มาที่นี่ ให้ฉันอยู่ด้วยเถอะนะ
แน่นอนองค์หญิง พวกเราจะไม่ปล่อยให้เธออยู่คนเดียวในป่า อย่ากังวลเลย
<laughs> เธอเป็นแขกคนแรกของเราที่ทำซุปอร่อยขนาดนี้เลยนะ <laughs>
<laughs>
ในขณะเดียวกัน ราชินีแม่มดที่หารู้ไม่ว่าสโนไวท์ยังมีชีวิตอยู่ ก็ได้ถามกระจกอีกครั้ง
กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปฐพี
ราชินีของข้าท่านงดงามมาก แต่สโนไวท์ที่อาศัยอยู่กับคนแคระทั้งเจ็ดนั้น งามที่สุดในปัตตภี
เป็นไปได้ยังไงนายพรานต้องโกหกข้าแน่ อันดับแรกข้าจะกำจัดสโนไวท์ แล้วจะให้บทเรียนแก่นายพรานนั่น
เธอรีบวางแผนชั่วร้ายทันที เธอวางยาพิษบนแอปเปิลและปลอมตัวเป็นหญิงชราเพื่อหลอกสโนไวท์
สวัสดีจ้ะมีใครอยู่ไหม ข้าหิวมากและอาหารก็หมดไปแล้ว
คนแคระทั้งเจ็ดได้เตือนสโนไวท์แล้วว่าห้ามเปิดประตูให้ใคร แต่สโนไวท์รู้สึกสงสารหญิงชราที่อยู่หน้าประตูบ้าน ไม่ต้องแปลกใจเลย เธอปล่อยให้หญิงชราเข้ามาในบ้าน
เข้ามาก่อนเถอะจ้ะ ยินดีต้อนรับ
ขอบใจจ้ะแม่หนู อยู่ในป่าฉันเหนื่อยแล้วก็หิวมากเลย แม่หนูมีอะไรให้ฉันกินบ้างไหม
แน่นอนจ้ะ พอมีซุปอยู่บ้าง
พอกินเสร็จ ราชินีแม่มดที่ปลอมตัวเป็นหญิงชรา ก็ยื่นแอปเปิลอาบยาพิษให้สโนไวท์ สโนไวท์กัดแล้วก็สลบล้มลงไปกับพื้น
<laughs>
หญิงชราคืนร่างกลับไปเป็นราชินีแม่มด และกลับไปที่วังอย่างมีความสุข ตกเย็นเมื่อคนแคระทั้งเจ็ดที่เพิ่งกลับมาจากเหมืองแร่ เห็นเธอนอนอยู่บนพื้น พวกเขาก็คิดว่าเธอตายไปแล้วจึงเสียใจมาก
เราควรทำให้เธอนอนหลับสบายตลอดไป มาสร้างเตียงแสนวิเศษให้เธอกันเถอะ
เจ้าชายรูปงามที่เดินผ่านป่ามานั้น ได้ยินคนแคระทั้งเจ็ดร้องไห้ เขาสงสัยใคร่รู้จึงเข้าไปหาพวกคนแคระ
โอ้เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยฮะ
โอ้
เจ้าชายประหลาดใจมากเมื่อเขามองดูว่าใครนอนอยู่บนเตียงคริสตัลที่ล้อมรอบด้วยมวลดอกไม้เธอเป็นผู้หญิงที่เขาฝันถึงมาหลายวัน กลิ่นผมหอมๆของเธอยังคงปกคลุมอยู่ทั่วป่า
หญิงงามผู้นี้คือใครกันเหรอ
เธอชื่อสโนไวท์เราไม่สามารถปลุกเธอขึ้นมาได้เลย
คนแคระเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้เจ้าชายฟัง เจ้าชายยกฝาครอบคริสตัลเพื่อมอบจุ่มพิษอำลาให้กับหญิงสาวในฝันของเขา เขาจุ่มพิษที่แก้มของเธอ ในขณะนั้นมีบางสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น คาถาได้เสื่อมคลายและมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น สโนไวท์ลืมตาและลุกขึ้นนั่งบนเตียง คนแคระทั้งเจ็ดและเจ้าชายต่างก็มีความสุขมาก
เจ้าเป็นผู้หญิงในฝันของเราสโนไวท์นี่คือวันที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา เจ้าจะแต่งงานกับเราไหม
ก่อนอื่นต้องตามหาท่านพ่อและเล่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น และรับคำอวยพรจากท่านด้วย
พวกเขากลับไปที่วังและช่วยพระราชาออกจากคุกใต้ดิน ราชินีแม่มดหนีไปด้วยความกลัว เจ้าชายและสโนไวท์ได้แต่งงานกัน และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป กาลครั้งหนึ่ง มีพ่อค้าผู้แสนร่ำรวยมาก รวยจนไม่รู้ว่าตัวเองมีเงินมากแค่ไหน พ่อค้ามีลูกสาวอยู่3 คน 2 คนแรกเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ขี้เกียจและไร้ซึ่งความปราณี แต่คนที่3กลับเป็นคนที่แสนสุภาพอ่อนโยน และน่ารักอย่างไม่น่าเชื่อ ด้วยเรือนผมของเธอเป็นสีน้ำตาลสลวย และดวงตาโตสีเขียว หน้าตาของเธอสะสวย และเป็นคนนิสัยดี ดังนั้นพ่อของเธอจึงเรียกเธอว่าโฉมงาม โฉมงามไม่เคยต้องการทำให้พ่อของเธอกลุ้มใจ ในทางกลับกัน พี่สาวของเธอคิดถึงเพียงแค่เงิน เสื้อผ้าและเพชรพลอย นี่จึงเป็นเหตุผลที่พ่อรักโฉมงามมากที่สุด ตกบ่ายวันหนึ่ง โฉมงามฝันถึงเจ้าชายที่มีเรือนผมสีดำ หล่อเหลาและสูงสง่า ในความฝันของเธอนั้น เธอสวมชุดราตรีแสนสวย ในขณะที่กำลังเต้นรำกับเจ้าชาย และในตอนท้ายของการเต้นรำ เจ้าชายได้มอบดอกกุหลาบให้เธอเป็นของขวัญ เมื่อเธอตื่นขึ้นมา เธอยังคงยิ้มแย้มและเต้นรำไปด้วยกับความฝันของเธอ พี่สาวของเธอมองดูแล้วตกใจอย่างมาก พวกเธออิจฉาโฉมงามนั่นเอง หลายวันผ่านไป และวันหนึ่งพ่อของโฉมงามได้รับข่าวร้าย พายุทรงพลังได้ทำลายเรือของพ่อค้าทั้งหมด เรือจมลงทุกลำ หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาได้รับข่าวดีว่าหนึ่งในเรือของพวกเขายังไม่จมลงทันทีที่รู้ข่าวนี้พ่อของพวกเธอก็รีบไปที่ท่าเรือด้วยความปิติ
อ๋อ เราปลอดภัยแล้วลูก พวกเรากลับมารวยแล้ว หลังจากที่พ่อขายสินค้าทั้งหมด
ฮะ โอ้
พวกเจ้าอยากให้เอาอะไรมาฝากบ้าง
ลูกขอชุดกับรองเท้าสวยๆค่ะ
ลูกขออัญมณีเม็ดงามๆ
ลูกขอแค่พ่อกลับมาอย่างปลอดภัยก็พอแล้ว ลูกไม่อยากได้อะไร แต่ถ้าพ่อหาดอกกุหลาบสีแดงมาให้ลูกได้ ลูกจะมีความสุขมาก
พ่อค้าบอกลาลูกๆของเขาและไปที่ท่าเรือแต่เมื่อเขามาถึงเขาไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย เรือถูกทำลายและสินค้าทั้งหมดตกลงไปในทะเลและหายไป ดังนั้นมันจึงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงพวกเขายังคงยากจนอยู่น่าเศร้าระหว่างทางกลับบ้านเขาเข้าป่าไปโดยไม่รู้ตัวเขาพยายามมองหาถนนแต่ณตอนนี้ทั้งเขาและม้าเหนื่อยมากแล้ว ทันใดนั้นเองเขาก็เห็นแสงสว่างข้างหน้าอยู่รำไร ท้องฟ้าเริ่มมืดลงเขาจึงรีบไปยังที่ที่มีแสงสว่าง พระราชวังที่งดงามปรากฏต่อหน้าเขา มันเป็นพระราชวังที่มีแสงสว่างล้อมรอบและมีสวนขนาดใหญ่ พระราชวังนี้ให้ความรู้สึกลึกลับแก่ผู้มาเยือน เมื่อพ่อค้ามาถึงประตูสวน ประตูก็เปิดต้อนรับเองในทันที ผ่านเส้นทางที่มีต้นไม้มากมายเข้ามา เข้าไปถึงประตูพระราชวัง ซึ่งก็เปิดขึ้นเองในทันทีเช่นเดียวกัน แม้ว่าพ่อค้าไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขาก็เข้าไปข้างใน
สวัสดี มีใครอยู่บ้างไหม
เขาเดินผ่านห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่และห้องอื่นๆเพื่อถามว่ามีใครอยู่บ้านบ้างหรือไม่ทันใดนั้นเขาพบว่าตัวเองมาอยู่หน้าโต๊ะที่เต็มไปด้วยอาหารขนมหวานและผลไม้หลากหลายชนิดเพราะว่าเขาหิวมากเขาจึงนั่งลงและกินจนอิ่ม เขาเดินไปรอบๆห้องที่มีเสน่ห์ของพระราชวังเขาจึงหาที่สำหรับนอน และเขาก็พบห้องนอนที่สวยงามอยู่ชั้นบนสุด
ตอนนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว พอเจ้าของพระราชวังมาถึงไว้ข้าจะขอบคุณพวกเขาสำหรับทุกสิ่งเอง
เขานอนลงบนเตียงแล้วก็หลับไป วันรุ่งขึ้นเมื่อเขาเดินลงไปข้างล่างคราวนี้เขาได้เห็นว่าโต๊ะอาหารขนาดใหญ่ที่สวยงามนั้นได้ถูกจัดเตรียมไว้สำหรับเขาแล้ว
ข้าว่าข้าโชคดีอีกครั้งหนึ่งแล้ว มีแม้กระทั่งน้ำผลไม้สด แต่ข้าต้องไปแล้ว แม้ว่าข้าจะไม่ได้พบท่าน แต่ก็ขอบคุณมาก ลาก่อน
เขาเดินออกไปที่สวนและเมื่อเขาเข้าประตูมาเขาก็เห็นดอกกุหลาบสีแดงแสนสวย
ข้าจะเอาดอกกุหลาบนี้ไปเป็นของฝากให้ลูกสาวข้าโฉมงามจะต้องชอบมันอย่างแน่นอน
เขาเด็ดดอกกุหลาบขึ้นมาในเวลาเดียวกันเขาก็ได้ยินเสียงอยู่ข้างหลังเขาเมื่อเขาหันไปดูก็พบกับสัตว์ประหลาดตนหนึ่ง มันเป็นอสูรที่น่ากลัวมือมันมีขนดกสีดำปากกับดวงตาใหญ่โตและมีฟันอันแหลมคม
เราทำทุกอย่างเพื่อให้ท่านพักผ่อนอย่างสะดวกสบาย นี่ท่านไม่ละอายที่จะเด็ดดอกไม้นั่นโดยไม่ได้รับอนุญาตอย่างนั้นเลย
ขออภัยขอรับนายท่านข้าไม่ได้มีความประสงค์ร้ายหากแต่ข้ามีลูกสาวอยู่3 คนหนึ่งในนั้นขอให้ข้านำดอกกุหลาบไปฝากข้าเด็ดมันเพื่อลูกสาวของข้าได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วย
งั้นท่านมีลูกสาว3 คนสินะ
ถูกต้องขอรับ
งั้นเราจะยกโทษให้หากท่านทำตามเงื่อนไขหนึ่งหนึ่งในลูกสาวของท่านจะต้องมาอยู่ที่นี่กับเราด้วยความเต็มใจ ถ้าไม่มีใครมาแล้วก็เราจะลงโทษท่านให้สาสมเลยทีเดียว เอานี่ เราให้มาที่เร็วที่สุดของเรา หวังว่าท่านทั้งสองจะมาหาเราภายในสัปดาห์นี้ ถ้าท่านไม่มาท่านจะได้ชดใช้ให้กับความโอหังของท่าน
ด้วยพ่อค้านั้นยังอยากที่จะมีชีวิตอยู่จึงปีนขึ้นไปบนหลังม้าแล้วก็ขี่กลับบ้าน เขาอธิบายทุกสิ่งที่เกิดขึ้นให้ลูกสาวของเขาฟัง
ใครจะไปที่นั่นกับพ่อล่ะฮะ
ลูกอยู่กับอสูรกายไม่ได้หรอก โฉมงามต้องรับผิดชอบหล่อนควรจะไป
ใช่เป็นความผิดหล่อนที่ทำให้ท่านพ่อต้องเจอกับอสูรร้ายนี่หล่อนควรไป
ก็ได้ก็ได้ท่านพ่ออย่ากลุ้มใจไปเลย ลูกจะยอมไปและช่วยชีวิตของท่านไว้เอง
ลูกสาวแสนสวยของพ่อเจ้าต้องไปก็เพราะพ่อพ่อขอโทษนะ
อย่าเศร้าไปเลยท่านพ่อทุกอย่างจะต้องเป็นไปด้วยดี
เมื่อพวกเขามาถึงพระราชวังทุกอย่างก็เหมือนดั่งครั้งก่อน มีไฟที่กำลังไหม้อยู่ในเตาผิงโต๊ะเต็มไปด้วยอาหารและแสงไฟสว่างไสวทุกที่ เนื่องจากทั้งคู่หิวจากการเดินทางไกลพวกเขาจึงนั่งที่โต๊ะและทานอาหารเย็น หลังจากนั้นไม่นานอสูรก็มุ่งหน้าลงมาข้างล่าง
สวัสดียามเย็นและยินดีต้อนรับ เรามีนามว่าอสูร เจ้าจะอยู่ที่นี่กับเราไหม
ค่ะท่าน เป็นข้าเองที่ต้องการดอกกุหลาบไม่ใช่ความผิดของพ่อข้าเลยเขาแค่อยากจะนำของขวัญมาให้ข้าเท่านั้น
พ่อของเจ้าจะจากไปในวันพรุ่งนี้และเจ้าจะอยู่ที่นี่เป็นเพื่อนของเรานะ
วันต่อมาพ่อของโฉมงามก็จากไป
พ่อควรจะคิดถึงเจ้ามากยกโทษให้พ่อด้วยลูกรัก
ลูกก็จะคิดถึงท่านพ่อเช่นกันอย่ากังวลไปเลยดูแลตัวเองด้วยท่านพ่อ
โฉมงามโบกมือลาพ่อจากประตูสวน หลายวันผ่านไป เธอก็ยังคงเศร้าอย่างไม่น่าเชื่อ เธอร้องไห้ทุกวัน คืนหนึ่งขณะที่เธอร้องไห้ ข้าจะทำอะไรกับอสูร ข้าจะชินกับเรื่องนี้ได้ยังไงกัน เขาก็ปรากฏตัวต่อหน้าเธอ
สวัสดียามเย็น เป็นยังไงบ้างล่ะ ห้องของเจ้าสบายดีหรือไม่ เจ้าต้องการอะไรไหม สิ่งใดเราก็หามาให้ได้นะ การที่เจ้ามาที่นี่ด้วยความเต็มใจมันทำให้เรามีความสุขอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าเพียงแต่เจ้าชอบเราสักหน่อย นี่เป็นเพราะเราอัปลักษณ์ใช่ไหม
โฉมงามพูดความจริงกับเขา
ข้าไม่ชอบท่าน แต่ข้าต้องมาทำตัวให้คุ้นชินกับท่าน
รอดูเถอะนะ สักวันเราจะทำให้เจ้าชอบเราให้ได้ เจ้าจะไม่ได้เห็นความอัปลักษณ์ในใบหน้าของเรา แต่เจ้าจะได้เห็นความงามของจิตใจเรา นั่นต่างหากเราที่สำคัญ
พวกเขากลายมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ทั้งสองเล่นเปียโนและร้องเพลงด้วยกัน พวกเขายังเดินเล่นชมสวนและให้อาหารนกกันอีกด้วย โฉมงามตระหนักได้แล้วว่าอสูรไม่ได้อัปลักษณ์อย่างที่เธอเคยคิด แท้จริงแล้วเธอกลับเริ่มชอบเขาเข้าแล้ว คืนหนึ่ง เธอฝันว่าพ่อของเธอป่วยหนักมาก เช้าต่อมา
อรุณสวัสดิ์ เมื่อคืนข้าฝันถึงท่านพ่อของข้า ท่านป่วยหนักมาก ได้โปรดอนุญาตให้ข้าได้ไปเยี่ยมท่านพ่อสักหนึ่งสัปดาห์ได้หรือไม่ ข้าคิดถึงท่านพ่อเหลือเกิน ให้ข้าไปเถอะ
อ๋อได้สิ1 สัปดาห์เท่านั้นนะ หากเจ้าไปเกิน1 สัปดาห์แล้วไม่กลับมา เราจะตายอยู่ที่นี่ อย่าลืมซะละ
ข้าสัญญาและข้าจะรีบกลับมา
ถ้าอย่างนั้นเจ้าจงสวมสร้อยที่มีเหรียญวิเศษรูปหัวใจนี่ซะ หากเจ้าอธิษฐานในขณะที่กุมเหรียญนี่เอาไว้ คำขอก็จะเป็นจริง
ทั้งสองได้แยกจากกัน
ข้าอยากไปหาท่านพ่อของข้า
เธอมาถึงบ้านของพ่อเธอแล้ว เขาดีใจมากที่ได้เจอเธอ และอาการป่วยก็เริ่มดีขึ้นในทันที
พ่อคิดถึงเจ้าเหลือเกินโฉมงาม
ลูกก็คิดถึงท่านพ่อเช่นเดียวกัน
พี่สาวของเธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และเธอโผล่มาที่นี่ได้ยังไง พวกเธอก็ยังคงริษยาโฉมงาม โฉมงามเล่าให้พ่อเธอฟังทุกอย่างว่าเธอมีความสุขดี และขอให้พ่อไม่ต้องเป็นห่วงเธอ เธออยู่ที่บ้านพ่อของเธอครบ1 สัปดาห์ โดยไม่ทันได้ตระหนักว่าเวลาล่วงเลยไปแค่ไหน วันหนึ่ง เธอได้ฝันเห็นอสูรนอนอยู่บนพื้น เธอคิดว่าเขาตายซะแล้ว จึงทำให้เธอหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เธอเริ่มตระหนักได้ว่าเธออยู่ที่นี่เกินมา1 วันแล้ว เธอรู้สึกผิดเพราะได้ผิดคำสัญญาที่ให้ไว้กับอสูร
อสูรบอกกับข้าว่าหากข้าอยู่ที่นี่เกิน1 สัปดาห์เขาจะต้องตาย ข้านี่มันช่างเห็นแก่ตัวอะไรอย่างนี้นะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเพราะข้าก็คงไม่มีวันให้อภัยตัวเองแน่
โฉมงามรีบไปบอกลาพ่อและพี่สาวของเธอ เธอกุมเหรียญรูปหัวใจเอาไว้แน่น และจุ่มพิษมันแล้วอธิษฐาน เธอพบว่าเธอมาอยู่ที่พระราชวังของอสูรแล้ว อสูรนอนหลับตาอยู่บนพื้น โฉมงามผู้สิ้นหวังไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี
ข้าไม่น่าทิ้งท่านไว้ที่นี่ผู้เดียวเลยให้อภัยข้าด้วย
โฉมงามคิดว่าเธอสูญเสียอสูรไปแล้วจึงร้องไห้ไม่หยุด ทันใดนั้นอสูรก็ลืมตาขึ้น
ในที่สุดข้าก็รู้แล้วว่าข้ารักท่านมากแค่ไหน
เจ้าสามารถรักชายที่อัปลักษณ์อย่างเราได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ
แน่นอนสิ ข้าจะไม่มีวันจากท่านไปไหนอีกแล้ว
ถ้างั้นเจ้าจะแต่งงานกับเราได้ไหม
แต่งสิ ข้าจะแต่งกับท่าน
ทันใดนั้นก็มีแสงสว่างส่องวาบขึ้น ใบหน้าของอสูรเริ่มเปลี่ยนไป เจ้าชายผู้มีใบหน้าหล่อเหลาได้ปรากฏขึ้นแทนอสูร เขามีรูปร่างสูงสง่าและมีเรือนผมสีดำดกหนา
เอ้า ท่านคือเจ้าชายที่ข้าเต้นรำด้วยในฝันนี่นะ
ใช่แล้วล่ะ แม่มดชั่วร้ายสาปให้เรากลายเป็นอสูร วิธีเดียวที่จะคลายเวทมนต์ได้คือต้องมีหญิงสาวที่ยอมแต่งงานกับเรา ถึงแม้เราจะมีหน้าตาอัปลักษณ์ก็ตาม ขอบใจที่ช่วยชีวิตเรานะโฉมงาม
หลังจากนั้นไม่นาน เจ้าชายกับโฉมงามก็แต่งงานกัน พวกเขาทั้งสองเชิญพ่อและพี่สาวของโฉมงามมาที่พระราชวัง ทั้งสองใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขชั่วนิรันดร์ นี่เป็นชัยชนะที่มาจากความงามภาย
Kondosan.